สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เช่นเคยพิเชษนะครับ ไม่ได้ ทำคลิปมา เป็นเดือนละมั้งครับ เกี่ยวกับ หลวงพ่อครูบาวังนะครับ พรหมเสโนนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับ มีคนถามนะครับ มีคนส่ง ภาพ นะครับ สอบถามเข้ามามากนะครับว่า วัตถุมงคลแบบนี้ใช่ของหลวงพ่อหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ แบบ แบบนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นของหลวงพ่อหรือเปล่า ผมมีแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยครับ ก็ ผมก็ไม่สามารถจะตอบได้ทุกท่านนะครับ เพราะว่า บางอย่าง เราจะ ดูตามข้อมูล หรือ ศึกษาค้นคว้า ตามหลักฐานที่มีอยู่เท่านั้นนะครับ ส่วน ที่ยังสืบค้นไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเล่น สายลูกแบบสายลูกศิษย์ดั้งเดิมนะครับ ลูกศิษย์ดั้งเดิมนะครับ ขอย้ำนะครับตรงนี้นะครับ คือแบบ เก็บแบบ ลูกศิษย์ดั้งเดิมนะครับ ถามว่า พี่อย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ ผมก็ ถ้าพี่ ได้ดูคลิปผมอะนะครับ ผมก็ ถ้า อย่าง ผมก็สามารถที่จะ อ่าเดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ อ่าถ้าถามผมว่าพี่สายพี่เล่น แบบนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าสวยๆตามคลิปที่ผมได้ลงไปนะครับ ติดต่อผมมาผมก็บอกว่าติดต่อให้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะรับเช่าหรือ รับซื้อโดยคุณคุณไม่ต้องรับประกันผมเลยนะครับ ไม่ต้องมามารับประกันผมนะครับ ผมเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ผมสะสม ตามลูกศิษย์นะครับ แบบ ผมจะ เอาไปขายต่อหรือเอาไปให้เขาเช่าต่อได้ไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องของของของคุณละนะครับ ก็คือเมื่อผม ตกลงใจ เห็นสภาพพระของพี่แล้วเนี่ย นะครับ ถ้า สภาพ สมบูรณ์สวยงาม นะครับ ผมยินดีที่จะ รับ นะครับ ติดต่อผมมาติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่รับเช่าทาง คือผมไม่รับซื้อหรือรับเช่า ทางไปรษณีย์นะครับ ก็อยากพบผมก็ ติดต่อมานะครับ ติดต่อมานะครับ เพราะนั้น สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพระต้องสวย นะครับพระต้องสวย ถ้าพระไม่สวยผมไม่เก็บนะครับ เพราะว่า มันจะมีหลายกลุ่ม นะครับกลุ่มหนึ่งเขา สวยไม่สวยเขาเก็บ ก็คุณก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งได้เลยแต่ผมกลุ่มผมเนี่ย เป็นระดับพรีเมียม ผมบอกเลยเลยครับพรีเมียม ถ้าพระไม่สวยหน้าพระไม่สวยผม ไม่เอาเพราะว่า มันหนึ่งก็คือ มัน ถ้าหน้าพระสวยอ่ะ มันจบง่าย ทุกอย่างมันจบง่ายทั้งหมด นะครับ ผมเองก็เป็นนักสะสม ผมไม่ได้ว่าได้มาปุ๊บ ผมก็จะไปติดต่อขายให้คนนั้นคนนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่เขาอยากจะได้ตาม ตามตามคลิปที่ผมลงไปเนี่ย ครับบางคนก็ ก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับ มีแต่คนโทรมา อยากจะได้กันทั้งนั้นนะครับ นะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับว่า มีพระหลวงพ่อแล้วจะปล่อยไม่ได้ในอนาคต ผิดครับ พระแท้ มีจำนวนน้อย นะครับแล้วก็หาสภาพที่สมบูรณ์ มันก็น้อยด้วย เพราะ การเก็บพระที่สมบูรณ์จะสวยงาม มันทำให้การเก็บ ยิ่งมีคุณค่า นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลค่าอะไรเป็นค่าของเงินที่เราตี อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีของแท้ ที่ เราสามารถเอามาใช้เองได้ นะครับ ให้คนในครอบครัวเราใช้ได้ให้ลูกให้หลานให้คนในครอบครัว ใช้ได้สืบทอดสืบลูกสืบหลานนู่น นะครับเพราะ ของมันมีจำนวนจำกัด นะ ของมันมีจำนวนจำกัดแต่ มันมีผู้ต้องการในอนาคตมาก ผมบอกเลยเลย นะถ้าใครศึกษาประวัติหลวงพ่อครูบาวังนะ หลวงพ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยกับหลวงพ่อครูบาวังเนี่ยอายุห่างกันนิดเดียว อ่ะ ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ปีนี่แหละ ไม่เกินสิบปี เพราะหลวงพ่อ ครูบาเจ้าศรีวิชัยบวชเป็นเณรก่อนหลวงพ่อครูบาวังเพียง หกปีหกปี ครับหกปีแล้วหลวงพ่อ ก็ยังเป็นศิษย์สำนักเดียวกันอีกกับ ครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นสำนักเดียวกันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน นะครับที่วัดลีหลวงที่จังหวัดลำพูน นะลำพูน นะครับตรงนี้ ก็ ถ้าใครศึกษาดีๆนะครับ โอ้ย นะครับไม่ต้องกลัวหรอกว่า ระดับพระเกจิ สองท่านเนี่ย หลวงพ่อเกษมเนี่ยยังเป็นพระเกจิรุ่นหลังท่านนะครับตรงนี้ ครับผม เพราะนั้น ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นท่านมรณภาพตอนอายุห้าสิบหก ห้าสิบหกปีนะห้าสิบหกพรรษานะครับ แล้วหลวงพ่อ ครูบาวังเนี่ย อายุอ่อนกว่าหลวงพ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเพียง เก้าปี นะครับอยู่ในยุคเดียวกันนะครับอยู่ในยุคเดียวกันแล้วก็เป็นศิษย์สำนัก เดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ เป็นศิษย์ไปเป็นครูบาอาจารย์คนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแตกต่างหรอกครับ คือเหรียญของครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นท่านไม่ได้ทันท่านเสกนะครับ ท่านจะมรณภาพไปก่อนนะครับเขามาจัดสร้างลูกศิษย์ กลุ่มลูกศิษย์มาจัดสร้าง ทีหลังนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ ส่วน ที่เป็น ที่เป็นเหรียญนะที่เป็นเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ ตอนสอนสองสี่แปดสองนะครับตรงนั้น เพราะนั้นแล้วเนี่ย เหรียญหลวงพ่อครูบาวังจึง จริงๆอ่ะไม่แพ้ไม่แพ้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเลยนะครับ ผมบอกเลยเลยถ้าเหรียญสวยๆเนี่ย มีคนเอาต่อผมแน่นอน <laughs> นะครับ ผมไม่กังวลนะฮะไม่กังวลแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเหรียญสวยๆเหล่านี้ มัน ตกกับผู้หลักผู้ใหญ่ ค่อนข้างเยอะ เยอะพอสมควรแล้วนะครับเหรียญที่สำคัญสำคัญที่สวยๆเนื้อสำคัญสำคัญนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ อ่า ต้องบอกว่า ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามา ดูคลิปของผมที่ทำไปนะครับในสายของหลวงพ่อครูบาวังนะครับใครจะว่ากลุ่มอื่นเขาจะว่ายังไงก็สุดแล้วแต่เขานะเพราะว่า เงินในกระเป๋าใคร เงินในกระเป๋าใครก็กระเป๋ามัน นะครับ หลักฐานใครหลักฐานมันใครชัดเจนกว่า ก็ไปทางด้านนั้นได้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง หันเหอะไรนะครับ คลิปที่ผมลงไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ที่ ที่ สามารถพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ ซึ่ง ไม่ได้ ไปปั่นกระแสหรืออะไรนะ แต่ว่าถ้าผมไม่ออกมาพูด สิ่งสำคัญ ของสำคัญของหลวงพ่อหรือแม้แต่กระทั่ง ผมบอกได้เลยนะ ตอนที่หลวงพ่อ มรณภาพอยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ตอนที่เอาศพ หลวงพ่อ กลับวัด นะ มันมีปัญหาหลายอย่างเลย นะครับ ตามที่ ลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านท่านได้เล่า ให้ผมฟังนะครับ คนน้อยน้อยคนนะน้อยคนถ้าไม่ใช่คนวงใน จะไม่รู้เรื่องเรื่องเหล่านี้ นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะ มาลองภูมิผมนะครับบอกว่า เป็นอย่างนี้เป็นยังไงยังไงผมก็เลยเล่าให้ฟัง แกก็ แกก็เข้าใจ แกก็แกก็ขอโทษผม ว่าผมรู้เรื่องเหล่านี้ได้ยังไงเพราะว่า มันเป็นเรื่อง ภายใน นะครับตรงนี้ ก็ ถ้าผมถ้าคนภายในไม่มัน คุยให้ผมฟัง ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่สามารถที่ออกมา อนุรักษ์ นะครับ สอนวิธีการ ดูเบื้องต้น นะครับ ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ของครูบาวังนี่แหละครับ ให้ทุกให้ทุกให้ศิษย์ลูกศิษย์ รุ่นหลัง หลังๆเนี่ยอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือไม่แน่ใจว่า แบบไหนแน่เป็นของแท้หรือไม่แท้ยังไง ก็ให้ทุกคน แยกแยะพิจารณาเอา นะผม ผมจะไม่บอกหรอกว่าแต่ละกลุ่ม เขาก็มี วิธีการของแต่ของของของแต่ละกลุ่มการตลาดของแต่ละแต่ละคนนะ แต่ผมเองผมไม่มีการตลาดผมบอกแล้วว่า ผมไม่มีการตลาด เออผมอนุรักษ์ นะครับ เป็น สิ่งที่ เรียกว่า อนุรักษ์ ของพ่อแบบลูกศิษย์แบบดั้งเดิมนะครับเพราะลูกศิษย์ดั้งเดิมเนี่ย แก่งากกันบางคนก็ กลับบ้านเก่าไปแล้ว หลายท่านนะครับ แล้วก็บางคนก็ ไม่อยากจะ ให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตครอบครัวของท่าน อยู่บ้านปลายชีวิตของท่านแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ใครไปรบกวนก็เลยบอกว่า เองก็ทำหน้าที่ไปก็แล้วกัน ผมเองก็ตอนแรกๆก็ นะไม่ได้ พูดเป็นคนที่พูด เก่งอะไรหรอกครับ นะครับ แต่ว่าพยายามที่จะสื่อสารออกมา สื่อสาร ให้กับ สื่อสารคือเป็นพูดง่ายเป็นสื่อ จากคนรุ่นเก่ามาสู่คนรุ่นปัจจุบันเนี่ย ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาอย่างไง นะการ แท้เก๊มันไม่ใช่ว่าคุณจะมาชี้แท้เก๊ได้แท้เก๊มันอยู่ที่ตัววัตถุนั้นๆล่ะ ที่คุณจะเอาไปเปรียบเทียบว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันเป็นยังไงมันมีเหตุผล ก็คือของแท้มันก็ย่อมมี หลักอธิบายในตัวของเขาในตัวของมันเองได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น คนที่เขาศึกษา ที่เรียกตัวเองว่าเป็นเซียนนะ ถ้าเขามีความรู้เขาก็รู้ว่าแท้เก๊เป็นยังไง แต่คนปัจจุบันเนี่ย เขาไปยึดถือกับ ให้ค่าเงินมากเกินไป ผมบอกแล้วว่า ผมเคยบอก บอก ในคลิป ใดคลิปหนึ่งนะผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยบอกในคลิปอยู่ว่า ไม่รู้คลิปไหน ผมเคยบอกว่า เหมือนกับขนตาเราอ่ะ มันอยู่ใกล้ตาเรามากที่สุดแต่เรา กลับไม่เห็น ขนตาของเราเลยเรากลับไปมองโน้น สิ่งที่ไกลไกลจากขนตา นะครับ มันก็เลยทำให้ ความรู้เราหรือว่าข้อมูลเรามัน มันหายไป นะครับ งั้นเราต้องกลับมามองมามองว่าคน รุ่นหลังๆคนรุ่นเก่าเนี่ย เขามีแบบไหน นะไม่ใช่ว่า เหมือนเซียนบางคนเขาอ้างว่า เนี่ยรับกับหลวงพ่อรับกับมือหลวงพ่อเลยผม เซียนมาดูยังเก๊เลยอย่างเงี้ย คนอ้างหรือเปล่าถ้ารับมือมากับมือหลวงพ่อมันต้องแท้ มายังไงยังไงมันก็ต้องแท้อยู่แล้ว เหตุ ใช่ไหมสมการ เหตุผลมันก็ต้องแท้อยู่แล้วไม่มีหลวงพ่อองค์ไหนหรอกที่ให้เหรียญเก๊ตัวเองไปเอาไปเลย นี่แท้แน่นอนเนี่ย ถ้าเซียนมาดูเก๊อะ เนี่ย ใช่ไหมหลวงพ่อทุกหลวงพ่อ ท่านก็บอกว่าหลวง ของตัวเองแท้ แท้แท้ทั้งนั้นแหละใช่ไหม นั่นแหละแต่คนน่ะมาแยกแยะผิดเอาเอง คนรุ่นหลังอ่ะ แยกแยะผิด อาจจะ เรียกว่า เขาอาจจะทำเก๊กันมา แล้วก็สอนในสิ่งที่มันผิดผิดให้กับคนรุ่นหลังมา แล้วทีนี้มันก็ ยังไงอ่ะ มันอยู่ในมือแล้วอ่ะ ซื้อมาหมดหมดก็เป็นหลายแสนแล้วอะ คุณคิดเหรอว่า เซียนจะยอมเจ็บ อ่ะพูดง่ายๆอ่ะผม ลูกผู้ชายพอ ผมไม่เคยขายของเก๊เลยเซียนไม่เคยขายของเก๊เลย ผมถามว่า จริงเหรอ ผมเจ็บเจ็บคนเดียวอย่างนี้เหรอมีเหรอ นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่เป็นบางคน บางเวลาบางช่วงใช่ไหม ตรงนั้นแหละ เอาเป็นว่าการศึกษา สายหลวงพ่อครูบาวังเนี่ย นะครับในอนาคตไม่ว่าไม่จำเป็นต้องในอนาคตหรอกเอาปัจจุบันเนี้ย นะคนก็หาให้ควักแล้ว นะ เหรียญแท้ๆผมบอกได้เลย นะ มีคนมา จีบผมตั้งเยอะแล้ว นะแต่ผมยัง นะ ถ้าผมจะปล่อยผมปล่อยต้องปล่อยในราคาผมนะต้องปล่อยในราคาผมนะ ผมไม่ได้ปล่อยราคาคนนั้นคนนี้ซื้อไปเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ ผมปล่อยในราคาผมนะ พูดง่ายๆก็คือ ในอนาคตอ่ะ แน่นอน ของแท้ก็คือของแท้ ยิ่งยิ่งมีหลัก การพิจารณาพิสูจน์ อะไรเยอะแยะได้หมดปัจจุบันในเครื่องไม้เครื่องมือโอ้ยยิ่งง่ายใหญ่เลย ใช่ไหมจาก ไม่ว่าอะไรอ่ะจากจากรถน้ำมันอ่ะกลายเป็นรถไฟฟ้าทุกวันนี้อ่ะใช่ไหม นั่นแหละรถน้ำมันเริ่มเริ่มถูกแล้วรถรถไฟฟ้าเห็นไหมมาแทนที่ เห็นไหมรถมือสองรถน้ำมันกัน เกลื่อนกันละตอนนี้เขาเขามาขายเป็นรถ จะซื้อเป็นรถไฟฟ้ากันแล้ว เทคโนโลยีมันไปแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกการตรวจสอบอะไรต่างๆในอนาคต นะ ทองคำคุณใช้ตาดูหรือคุณใช้เครื่องมือดู ผมบอกเลยเลย อ่ะ ร้านทองร้านทองที่เขาเขาเขาขายทองเขาใช้อะไรคะเขาใช้อะไรดู เขาใช้อะไรพิสูจน์มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ต้องพิสูจน์ให้ทราบ พิสูจน์อัตลักษณ์ให้ทราบตรงนี้นะครับ เหรียญสวยๆนะครับถ้าใครมีนะครับ ก็ติดต่อผมมานะ ถ้าผมดูแล้ว โอเค เรื่องราคา คุณ คุณยิ้มได้แน่นะครับคุณยิ้มได้แน่ ครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่าก็ขอสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอ สวัสดีปีใหม่นะครับปีใหม่ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ สิ่งที่มันผ่านไปก็มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ สิ่งที่มันจะมา เป็นอนาคต ก็อย่าไปกังวลกับมันนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านั้นมันยังมาไม่ถึงจะไปกังวลกับเหตุเหล่านั้นเหตุสิ่งที่เราคิดเอาเอง เราก็เป็นทุกข์นะครับ เอาเป็นว่า เอาปัจจุบันของเราเนี่ย ทำปัจจุบันให้เราของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วครับ นะครับ สิ่งสิ่งสำคัญที่ก็คือ ครับ พื้นฐาน นะครับ ก็คือ หลักของศีลห้าก็อย่า ให้ให้มันพร่องกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็รักพยายามรักษาคนที่รักษาได้ ก็ให้พยายามรักษาต่อไปเนี่ยทั้งชีวิตเลย ครับเหมือน หลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นพระเกจิองค์ไหนก็ตามนะที่สอน ให้เรารักษาศีลห้า ใครรักษาศีลห้าได้ทั้งชีวิต ก็ ขออนุโมทนาด้วยนะครับ เอาละคนเราก็ เอาแค่นี้ก็พอนะครับรักษาศีลห้า ถ้าทำศีลแปดไม่ได้ก็เอาศีลห้าก็พอแค่นี้ ครับสังคมก็สงบสุขเราก็สงบสุขแล้ว โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอ สวัสดีครับผม